Like and share เยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ รอมีคนคุยด้วย
หลุด
เมื่อกี้หลุดไอ้ยะ
ไม่ใช่ฉันสิ
ไอ้ไอ้ ไอ้ ฮัลโหลมาคุยกับเราบ้างสิตอนนี้มีกี่คนน่ะ ไม่มีสักคนเลย
ไม่มีสักคนเลย
ใช่ไหม
มาแล้ว
วิวแล้ว เมนลาแชร์ให้ด้วยนะคะ อ๋อฮะเออเออเอออันนี้บันนี่ไลฟ์นะครับ ก็เมน แล้วก็แชร์ให้ด้วยแล้วก็ติดตามไอด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของไอนะ เออ ตอนนี้ก็ กำลังทำงานอยู่แล้วที่สำคัญวันนี้วันเกิดไอด้วยนะคะ Happy Birthday ไอก็จะดีนะ เฮ้ย112คนแล้ว เอ้ย ตอนนี้เพื่อนๆบันนี่กำลังแบบวุ่นมืออยู่กับการถ่ายแบบอยู่นะ เออ โอ้โห มีแต่คนหุ่นดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แล้ววะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ใครสวยยกมือขึ้น
ฮัลโหล
โอ้
โลโลโลสวัสดีค่ะปานินค่ะกระต่ายค่ะ
อ่ะ
แล้วยังไงต่อ ส่งต่อค่ะส่งต่อ ฮัลโหล อยากเป็นกระต่ายเลยครับ คืออะไรอะคะ อยากเป็นกระต่ายไม่เข้าใจ ถ่ายด้วย
เดี๋ยวถ่ายก่อน
โอ๊ยขอหน่อย อะ ถือบันนี่ไลท์หน่อย ถือให้ใครถือได้จะถ่ายรูป
ทำไม on กันหมดเลยอ่ะ ทำไม on กันหมดเลยอ่ะ
นี่ติดตาม Apple ได้ที่ไหน
อ๋อ ตอนนี้ชื่ออะไรวะ อ๋อ IG Playmate Apple ค่ะ
นี่เป็น Playmate นะคะ ชุด Playmate
ในบีโก้ก็มีนะ Playmate Apple เหมือนกัน on ไม่เป็น
นะคะ แล้วขอให้ได้ความรัก อ้าวอยู่บนจัดกับอัตโนมัติ มันยังไม่จบเลยค่ะยังอวยพรมันนี่อาสีไม่จบเลยนะคะ เอ้ยไม่ได้เลยนะคะต่อตอนสอง ใครเสร็จแล้วบ้างนะ
สวัสดีค่ะ มารับช่วงต่อนะคะ บันนี่ปานินค่ะ สายย่อค่ะ ใครตามปานินจะรู้นะคะปานินสายย่อ ย่อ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  ย่อนะคะ ไม่ใช่โคโยตี้ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอันนั้นอะไรเอ่ย นั่นคือดาโคนะคะ ใครอยากได้ดาโคนะคะ ไป ช่วย ให้แรงนี้ไม่มีตกนะคะไงสนใจติดต่อได้นะคะสำหรับผู้ชาย จึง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  อะไรครับหลุดหลุดหลุดสายย่อสายย่อ <laughs> ย่อไม่ได้อะค่ะ ถือกล้องอยู่ เห็นตูดเจเล่ด้วย อันนี้อัน อันนี้ปานิน ย่อด้วยเหรอคะ อยากดูย่อใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะคะ
แล้วก็เป็นฉันสินะ
ดนตรีไม่มี เห็นไหม
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆกบเสียงบานปลาย
พอแล้ว
ทำไมมันมีอะไรไหลๆด้วยอ่ะ
มันชุดนี้ มันไม่น่าเต้นค่ะ
โอ้ยไลฟ์อ๋ออันนี้คือไลฟ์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 เหรอ
ลูกผู้ชายไว้ลายพอตัวเจ้าบิ๊กหน้าแย่
on air ได้เหรอ
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ อย่าเราไม่ให้ ติดตามเรานะ เราโป้งจริงด้วย พูดกับบันนี่นะคะ ต้องพูดเพราะๆนะคะ ให้เกียรติกันบ้าง เข้าใจปะ